พอจนก็ย่ำยี พอมีก็อิจฉา พอลับหลังก็นินทา นี่แหละนะชีวิตคนครับ ยังไงก็แล้วแต่พี่น้อง สู้กันต่อไปครับ อย่าไปทุกข์อย่าไปท้อ อย่าไปรอวาสนา มีมือมีเท้าขึ้นมา สู้กันต่อไปครับพี่น้อง โย่เฮ้เฮ้เฮ้
ไม่ได้วะ ว่าเราอยู่ห้าอยู่วะ
เหมือนเดิมครับผม
กำลัง
ใครไม่สนุกผมสนุกคนเดียว
นี่คือเกมไล่ล่านะครับ เราจะไล่ล่าคนร้ายกัน เราเจอรถผู้ต้องสงสัยแล้วครับ
One two five.
ให้ไปนี่ไปได้หรอกนี่นี่ว่าแต่มันโดนนำเนี่ย นี่ไหนอยู่ล่ะนี่ตั้งไปเดี๋ยวไปหาอยู่ก่อน ลงนำหน้าไปเลยครับ เราเข้าไปจอดก่อนก็ได้ครับ นี่หลังปุ้ยอ่ะ
อย่าว่าแบบไว้คุณนะ
คือ
ไว้ตายอย่างคุณล่ะเดี๋ยวไหม
น้อยลงกันคนนะบอกเรานั่งรถไหม ตอนนี้นั่งอะไร